สวัสดีครับ อยู่กับพวกเรา วันละบองไม่ยอมพูดเลยช้า
วันละบอง
พูดเลยบ่
สวัสดีครับ อยู่กับพวกเรา วันละบอง
วันละบอง
วันละบองนะครับผมนะ
ฝน
อย่างพี่
อ่า
ตกให้วันเนี้ย
ชายนี่
เป็น
ลม
อบป้า
ทีมที่รู้นำแฟชั่น
แรงเปล่าวะ
ไก่นี่อบโอ่ง
แบบหนักเลยอยากให้ทุกท่านครับแล้ว
อันนี้
ร้อนมาก
ก็ถ้าเกิด
อบอ้าว
เลยนะเนี่ย
ว่าสน
อบอบ
ฝนไม่ตกสักทีเนี่ยผมว่า
subscribe ด้วยแล้วกัน
อบเศร้าหน้า
อากาศ
กดเลยกับพวกเราวันละบองด้วยแล้วกันนะครับผม พูดพันดาเข้า
วันนี้มี
กดกดวันนี้เราจะพาไปดูรีวิวรอยสักของสมาชิกแก๊งนะครับผมนะว่าใครสักอะไรมาบ้างนะครับผมนะ แต่ละลายมีประวัติกันต่างๆ นานานะไม่ว่าจะเป็นลายกระหล่ำปลีนะครับผมลายเกวียน หรือว่าจะเป็นลายอ่า Black Panther เกี้ยวงูเขียวนะครับผม โอเค เราไปดูลายกันแต่ละคนเลยแล้วกันนะครับผมนะ ครับอยู่กับเอกรุณบอยนะครับผมนะวันนี้มารีวิวรอยสักนะแล้วกันนะครับ
สวัสดีครับ ครับผม
รอยสักมีเอาดูตรงคอแล้วกันแหมเห็นออกมาแบบเหยียบมาหน่อย เป็นเลขอะไรครับ
อ๋อเนี่ย
เป็นเลขโรมันนะครับผมนะ
เป็นเลขโรมันครับ
อืมเขาจะดูไม่รู้เรื่องเท่าไหร่ครับเพราะว่าเส้นมันแตก
อืม
สร้างความปั่นป่วน
โอเคต่อไปยกมือขึ้นมาครับ โอ้โหมีดู
อ๋อนี่ไงครับ
มาแล้วครับ โอ้โห นี่ มีชื่อคุณเอกรุณนะครับผมนะแล้วก็
โอ้โห ดอกก็ดอกกระหล่ำ
ดอกไม้ดอกไม้
ฮะ
ดอกไม้ดอกไม้
กระหล่ำปี
ฮะ
เป็นดอกไม้ดอกไม้
กระลำ โอ้กระลำปี
ไม่ใช่กระหล่ำปี
กระหล่ำปีตลาดสดอะที่แม่ค้าเขายังไม่ปอกเปลือกเลย
อ๋อดอกไม้ แล้วก็ด้านหลังด้านหลังมีอะไรปีกร
อ๋อใช่เป็นปีกนะครับปีกซีกเดียวเหมือนขนเป็นขนปีก
นะครับผม
อันนี้เป็นล็อกเกวียนเงี้ย
นาฬิกานาฬิกา
ลอกเรียน
เป็นนาฬิกาครับเป็นนาฬิกา
เฮ้ย อันนี้อ่าคุณเอกรุณบอกบอกความเป็นอีสานบ่งบอกความเป็นอีสานนะฮะเนื่องจากมีกระหล่ำปีมีล้อเกวียนแล้วแล้วก็ผักกาดด้านบนนะครับผมนะอันนี้
เฮ้ยมียอดในด้วยว่ะยอดผักหวาน
ดูทรงน่าจะชอบกินลาบนะครับ
ดูสองชอบกินลาบโอ้
มาครบเลย
แกไอ้นี่อะไรนี่อะไรนี่
ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับ สวัสดีครับผมต้นวรรณพีครับวันนี้มารีวิวรอยสักในตัวครับผม
เสื้อด้วย
เดี๋ยวดูแขนขวาก่อนนะฮะ
โอเค
อย่างรูปนี้อันนี้อันนี้อะไรฮะ
อันนี้เป็นสามเหลี่ยม
ตัวนี้ ครับ
ธาตุน้ำครับผม
อ๋อไม่ใช่โมจิ
โอ้ทีอาหารญี่ปุ่นอ่ะ
อ๋อเป็นสามเหลี่ยมใช่
สามเหลี่ยมธาตุน้ำครับ
แปลว่า ห่อสาหร่ายอะไรอย่างงี้
โอเค
โอเคครับ
มีลายลายนี้ก็
อ๋อลายต่อไป
มาลายนี้นะครับผมเป็นลาย
ครับ
เอ่อริมาริดครับผม
อ๋อรีบเลย
ชอบริมาริด
แต่ว่าเป็นสีดำอ๋อเป็นงาน
อ่ะ
งาน blackwork
งานดำงาน black work work
แต่ผมว่ามันเหมือนอันนี้ขดยากันยุง ตัวนี้ตัวนี้เป็นอะไรฮะ
มันก็เป็นคล้ายๆลายชนเผ่าครับแบบเป็นแบบเส้นลายเส้นกลมลายเส้นแหลมลายเส้นอะไร
อืม ชอบจะซื้อเฮีย
จริงแล้วก็อันนี้เป็น Supreme ครับผม
ไอ ไอซูเปอร์มีใช่ไหมครับ
Supreme Supreme เข้มไหม
อ๋อ ตัวนี้เป็นอะไรฮะ
เรียนจางๆนะ
ตอนนี้เป็นไมเคิลแจ็คสันนะครับ
อ๋อไม่ไมเคิล ไมเคิลแจ็คสันกำลังทำท่าไอปีกไก่ทอดเลย
ไก่ทอดหาดใหญ่บอย
ไม่ใช่
ได้ใหญ่บอย
อ๋ออันนี้เป็น
ไมเคิลแจ็คสัน
ไอตัวไมเคิลเป็นปีกไก่ ส่วนตัวนี้เป็นเป็นข้าวเหนียวห่อสาหร่าย เป็นวันเหนียวไก่
โอเค
โอเค
ฝั่งนี้
อ๋อ
ด้านหลังก็จะเป็นมาริโอครับผม
อ๋อ มาริโอ
สวยเนาะมาริโอได้
มาริโอนี่เป็นตัวคอปเตอร์ไม้ไผ่ป่ะครับ
โดเรมอน
อ๋อใช่โอ้คนละเรื่อง
ไหลมาเรื่อยๆปุ๊บเป็นงูครับผม
อ๋อ นี่เป็นเป็นงูกินกบหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่เป็นงูสายธรรมชาติ
อะไรลายสี อ๋อ
ใช่ไหม
โอ้
ตัวนี้
อันนี้เป็นลูกงูเขียวหางไหม
คุณเสกอันนี้ อันนี้รอยอะไรฮะ อันนี้ อันนี้ลายอะไร
หางไหม หางไหมไง
อ๋อ หางไหม
ใช่ ลูกงูเขียวหางไหมตัวเนี้ย
อ๋อ
เดี๋ยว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 คุณได้ดู
ก็
เดี๋ยวคุณจะได้ดูแม่ของมัน แม่ของตัวนี้
อ๋อ อ๋อ มีตัวแม่ด้วย
นี่ใช่มันมีตัวแม่ด้วย
ต่อไปก็นี่เป็นลายอ่าดาวราศีครับนี่ก็จะเป็นอ่าแพ็กแมนครับกินกินพวกลูกน้อง
เป็นบะ แม่ กินกินอาหารปลาดุก
ผมว่ามันเหมือนเยลลี่นะครับ
อันอันนี้มันเหมือนเยลลี่ฟิตซีสองห้าบาท
อ๋อ
ลองดูได้
อันนี้ก็เป็นดาบโพสมาโลนครับ
อ๋อ อ๋อ เป็นดาบโพสต์โลน
ใช่ที่โพสมาโลนสักตรงหน้าแล้วก็อันนี้เป็น
อืม
จะเขียนเป็นเลขเจ็ดครับเป็น วี ไอ ไอ จะสักผิดเป็น ไอ ไอ วี
ชิบหายเลย
ไอไอวี
ครับ
โอเคครับ ดูรวมๆแล้วก็เฮียนะครับ
สวัสดีครับ
จะเป็นไรลูกเต้งแบง
อยู่กับคุณแซกโซไฮนะครับผม
โอ้โหเปิดคลิป
ขออนุญาตรีวิวรอยสักในค่ำคืนนี้หน่อยและการลายแรกว่ากันมาเลย
นี่ครับ โอ้โห มีประมาณนี้อยู่แขนนะนี่เป็น
โอ้โหอ๋อเป็น
เอาไปด้านบนก่อนแล้วกันนะเป็นอ่ารองเท้า
จอแดน
จอแดนวันครับ
จอแดนก่อนแล้วกันนะจอแดนแวนถือว่าสวย
จอแดนวัน
ไอตัวนี้จอแดน made in China ครับ
ใช่ครับ ไม่ได้ใช้หน้า
ซื้อจากคลองถม
ไม่ได้ใช้หน้า
ชาแดนจีนชาแดนจีน
อันนี้ที่ โค้งฟิวเจอร์พาร์ครังสิต
อ๋อ
โอ้โห
คุณละเจ็ดร้อยห้าสิบ
แต่พอมองลงมาผมมันสะกิดตามากเลยครับผมเนี่ยเมนเผาศพนะครับผม
อ๋อ นี่เป็นตัวดอกไม้จันทร์แบบกรอบด้วยนะครับ
ใช่สองฝั่งไง
เมนเผาศพนะครับผมแล้วก็ด้านหลังมีอืม
อันนี้เป็นตะขอเกี่ยวปลาดุกนะฮะ
อ๋อนี่เท่นี่เท่ได้อยู่
อ๋อนี่เป็นอ๋อ เป็นสมอที่เขียนว่าโซไฮ
เดี๋ยว สัก สักติดกับความตายเลยนะครับผมนะแล้วก็
มั่นคงครับ สมอสมอคือว่ามั่นคงอะ
แล้วก็ ด้านหลังเป็นลายสวยมากนะครับผมเนี่ยโอ้ไม่รู้จะติอะไรเลยลายพวกนี้ถือว่าสวยนะครับแล้วก็เป็นหลุยโอ้ลืมลายนี้ไปเลยฮะลายพวงองุ่นนะครับผมเนี่ย
สวยสวยฮะ ใช่ อ๋อ
พวกหุ่นในตำนาน
ชอบผลไม้นะครับผมเนี่ยลายพวงองุ่น
เมาแล้วก็เดินดงเข้าป่าหาผลไม้
โอ้โหลายมันสวยหมดอะไม่รู้จะติอะไรอ่ะอันนี้ก็เป็นลายอ่ายานยานดาวเทียมนะครับผมยานอะไรวะยาน ยู เอฟ โอ
อืมเยอะโบ
ไล่ลงมาเป็นตัวอะไรครับยังบู
อันนี้เป็นผึ้งป่ะครับ
ไม่ใช่
อ๋อซิมสัน
ซิมสัน
ไม่มันเติมเยอะหน้ามันเหลือง
เห็นตัว อ๋อ เห็นท้องลายๆคิดว่าผึ้ง
ซิมสันนะครับผมนะแล้วก็ไหลลงมาปุ๊บ
อ๋อ นี่เป็นแวน อ๋อ แวนโอสคูล
เป็นแวนโอสคูลสีฟ้านะครับ
อืม
ซื้อว่าแจ่มลายแบบสวยจริงลงมาเป็นเทปนะครับผมนะน่าจะชอบฟังเพลงนะดูไป
ไม่ใช่ใบมีดโกนเวียดนาม
อ๋อแต่ว่ามี background เป็นแบบว่าหลุยส์วิตตอง
ดอกชบาแล้วก็ background โหเป็นหลุยส์วิกตองทั้งแขนนะต้องดูฮะโอ้โห
อืม งามงามงาม
สุดยอดมากลงมาปุ๊บนี่ฮะเป็นดอกลำดวนนะดอกลำดวนจริง
ดอกลำดวนแดง
เนาะ
อ๋อดอกเออเออเป็นดอกลำดวน
เออเพราะมันหอมไงดอกลำดวนแล้วก็มีตรงนิ้วครับ เป็นช่างตัดผมก็ต้องมีแบบสัญลักษณ์ของการตัดผมมีหวีมีกรรไกรแบตเตอรี่นะครับผม
แบตเตอเลียน เซนเจนครับ
อืม
หมดยังห้ามีตรงไหนฮะ โอ้โห
อืมอ๋อเป็นไอ้นี้เป็นอ๋อนกกระจิบที่ปล่อยตามร้อยเก้าบาทร้อยเก้าเก้า
สวยว่ะ เก้าเอ็กซ์
อันนี้ยุงกัดนะอย่าปิดด้วยกัน
บาทนะฮะ
อันนี้หนึ่งหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทครับไม่บอกราคา
ก็ ก็ผมน่าเป็นยี่ห้อตู้เย็นโอเคลาไปกันแสงโซไฮลายสักสวยๆ
อ๋อ
ไปเลยวู้
ครับผมดาบริคือ
วันนี้มารีวิวรอยสักตั้งแต่แขนซ้ายเลยแล้วกันนะครับ
ปึ๊บแรก
วางมาปั๊บ
อันนี้
อันนี้เป็นอันนี้คืออะไรครับ
คือโลโก้ร้านโลโลโลโก้ร้านตัดผมไดบุริกึครับ ที่รัสที่รัสเซีย
ก็เลยได้ เอเคเป็นไดโพลีคือมา
ใช่
Russian boy
ใช่ ใช่ใช่ผมชอบมาก
Russian boy
ลายต่อไปครับผม เป็นลายช่างตัดผมนะครับโอสคูล
อันนี้เป็นจานหนวดเขี้ยวมาครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่
โอ้
เอาไว้ ไว้เนี่ยปกป้องแผ่นดินมองอยู่
บอกป้องไปนี่เออผมนะ
ลุงเควินลุงเควิน
อ๋ออ๋อเควิน
แล้วก็ในมือด้านหลังมีเป็น
แมงมุมเฮ้ยผมชอบแมงมุมอยู่แล้ว
แมงมุมนะครับผมนะแมงมุม
อ๋อเป็นวีนอม
ลูกบึ้งอะตัวบึ้งตัวบึ้ง
เห็นแล้วตายนะกูบอก
โอเคเอ้ยลายดีนะครับผมนะโอ้สั่งพี่พลอยใช่ไหม ตอนนี้เป็น
ดอกมะเขือครับ
ที่
ไม่ใช่เป็นเครื่องเป็นเครื่องเล่นแผ่นเสียง
นี่ดอกมะเขือ ดอกมะเขือเลยไอ้เนี่ย
เครื่องเล่นแผ่นเสียงแหมต้องดูชัดๆแน่นี่ เล่นแผ่นเสียงมันก็มี
นี่คือดอกมะเขือ
โอเคยกมานะผมคลายแมท
นี่ที่ไม่ใช่ครับอันนี้ดาวครับดาวก่อนโอ้โห
ดาวครับ
อ๋อมีไม้สา
ด้านในก่อน
เดี๋ยวดูดาวก่อนดิ
ยันด้วย
ไม่ใส่ยัน
แหมคุณผ่านไปเลยดาว
นี่มีดาว
โอเคมีแดงดำนะครับผมนะแล้วก็ปึ๊บรูปไม้
แดงดำเลย
ไม้สายัน
ดูไม้กับดอกไม้จางๆอะไม่เป็นไร
โอ้โหสวยสุดนะถือว่าลายดี
ดีนะครับ ครับมาเนี่ยข้ามมานี้ก่อนอ๋อ
เอ้ยลายที่ผมไม่เคยเห็นลายนี้เลยว่ะ
กล้องกล้องผม
นี่รูป
ลายกล้องว่ะ
ชอบถ่ายถ่ายรูปถ่ายรูปพวก
รูปกล้องขาวดำ
เออ
อาร์ตอาร์ตอะไร
ลายนี้ไม่เคยเห็นนะต่อไปเป็นลายอะไรฮะ
อืม Black Panther เกี้ยวงูเขียวครับ
ตัวแม่มัน
Black Panther Black Panther ดูให้ชัด Black Panther เกี้ยวงูเขียวหางไหม หางสีน้ำตาล นี่ตัวแม่ของตัวนั้น
อ๋อเป็นตัวหางกระดิ่ง
ใช่
เออ
ของคุณน่ะตัวลูกมันอันนี้แม่มันสีเดียวกันเป๊ะ Black Panther เกี้ยว
Black Panther ไหลก่อนโอ้โห
Black Panther เกี้ยวงูเขียว
โอเค
ใช่
ขออนุญาตลาไปกับบีไทยบริได้บริเกิดด้วยแล้วกันนะครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมยังบู
เริ่มจากลายแรกที่อยากนำเสนอเลยครับ
ไอตอนที่ผมสักลายเนี่ยผมบวชเป็นสามเณรครับ
ครับผม
อยู่ตอนมหนึ่ง
อืม
ลายนี้ตอนแรกผมกล่าวจะสักว่าเป็นตัว เอ็ม
ใช่ตีน
เป็นตัวเอ็ม
เอาไม่ออก เอ๊ะต่อไปอะไร
หมึกหมึกจีน อันนี้เป็นไพ่ครับ เป็นไพ่แบบ หลายคนสงสัยว่ามันเป็นไพ่ยังไง อันนี้คือ อันนี้คือใบแรก
เออ
อันนี้คือใบสองแต่เป็นไพ่เก่าแล้วมันจางหน่อย
เออเดี๋ยวผมแปะภาพให้โอเค
ได้เลย เออแต่
ประมาณนั้นใช่ไหม
อันนี้
โอเค
นี่คือรอยสักแบบเรียวๆนะใช่ไหม
เป็นเป็นคิตตี้
เป็นไรนะ
คิตตี้ครับ
โอ้โงกุล
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่นิ่ง
โง อันนี้โงกุลเวอร์ชันอนุบาลสองวาด
ช่วงนั้นผมผมอยากสัก เพราะว่าผมชอบการ์ตูน
ๆรอยสักมึงเฮี้ยทุกดอก
แล้วก็ตรงนี้ครับ ตรงนี้ผมนำเสนอมากเลย
โอเค
เพราะว่าเป็น รอยสักชักกี้ อันนี้ผมสักสักสักเองนะครับ
ชักกี้
มันค่อนข้างที่จะดุหน่อย นี่
เชียร์
ขลังขลัง
ฮะ
เชียร์มาก
เหมือนด้วงมะพร้าวอ่ะ detail ได้
อันนี้เป็น
โอเคอันนี้เป็นดอกไม้จันทร์
ดอกทานตะวัน ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ เป็น
ดอกดาว
แต่พูดเป็นรูปเมนนะครับผม
อันนี้ <laughs> ไม่ใช่รูปเมด อันนี้เป็น เป็นหอคอยครับ
อ๋อหอคอย
หอคอยคา
แต่
แล้วมี
ริน
ว่าเป็นแนวโอ s คูลแต่เส้นเล็ก
โอเค
อันนี้เป็นอันนี้ครับไม่ใช่แผลเป็นนะครับ
เป็นตาลป่ะ
นึกว่าปานแดงปานแดง ปานแดง
ภาษาภาษานารูโตะนะครับผมนะ
ภาษา ครับ อันนี้ก็เป็นแบบว่ามีดทิ่มหัวใจใช่
โอสคูลเฮ้ยนี่เป็นผีเหรอหรืออะไร
อันนี้เป็นชาชาลี
เอาว่าฮิตเลอร์ชาลีแชปปิน
<laughs> ไม่ใช่ฮิตเลอร์ ชาลีชาปิน
โอเค
ฮิตเลอร์
อันนี้ปี
อันนี้ปีเตอร์ดู
ครับ
เตอร์ครับ
กัญชา สำหรับ
แล้วก็มีอันนี้ครับ
เฮ้ยนี่มีถมถมดำด้วยครับ
อ๋อไม่ใช่ครับ นี่ขี้ไข่ครับ
อ๋อมีมีมีอีกลายครับ
เต็มตื่น ผื่นเต็มหลัง
ครับผม ตรงนี้ฮะ
เวลคัม
เพิ่งสักมาหมาดๆ
โอ้โหไอ้เหี้ย
ยินดีต้อน